คาเฟ่แม่วันทองส่องธุรกิจคาเฟ่ของใหม่ดาวิกา สวยชิคสไตล์อังกฤษ มุมถ่ายภาพเพียบกันเลยทีเดียวละค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวที่หุ่นดีมากๆ เพราะว่าเจ้าตัวเข้าฟิตเนสเป็นประจำค่ะสำหรับสาวใหม่ดาวิกาโฮเน่หวานใจของลุงเต๋อเขานั่นเอง ไม่ว่าจะใส่ชุดไหนคุณเขาก็ดูแบบเรียกได้ว่าทุกชุดเนี่ยเอวคอจนน่าอิจฉา เพราะตอนเด็กๆเธอชอบเล่นฮูลาฮูปค่ะ จนต้องถึงขั้นขโมยเอาไปทิ้งกันเลยทีเดียวละค่ะ ถึงว่าเอวทำไมเธอถึงเล็กสักขนาดนี้ ความสูงของเธอก็อยู่ที่ 173 เอวของเธออยู่ที่ 24 เอง โอ้โห เรียกได้ว่าสวยหุ่นดีมากค่ะ วันนี้ทางทีมงานเองจะพาทุกท่านไปส่องธุรกิจคาเฟ่ของสาวใหม่กัน โดยร้านนี้ใช้ว่ามิสตาคาเฟ่ซึ่งเป็นคอนเซ็ปต์ที่แบบเรียกได้ว่านั่งชิลๆดื่มด่ำบรรยากาศอันสดชื่น ตั้งอยู่ที่ถนนสุขาภิบาล เลี้ยวเข้าซอยสุขาภิบาล 5 ตรงข้ามกับห้างบิ๊กซีนั่นเองล่ะค่ะ โดยธุรกิจของใหม่ดาวิกาคาเฟ่สุดชิค พร้อมกับเปิดโซนให้เช่าพื้นที่จัดเลี้ยง เรียกได้ว่าตอนนี้ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดแล้วล่ะค่ะสำหรับนางเอกพันล้าน อย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่หลังจากที่ก่อนหน้านี้เองลุยธุรกิจแผ่นน้ำหอมเสื้อผ้าและผ้าพันคอมาแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดยังเปิดตัวร้านกาแฟนิสซานสไตล์อเวนิวแล้วก็ให้พื้นที่ร้านอาหารขนมของตัวเอง รวมทั้งยังเปิดเป็นสถานที่ให้เช่าอีกด้วย เรียกได้ว่าทำเลสุขาภิบาล 5 ใช้ชื่อเดียวกับแบรนด์ตัวเองเลยล่ะค่ะ สุดยอดมากๆเลย เป็นสไตล์แบบอังกฤษค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเน้นตกแต่งด้วยสีขาว มีมุมต่างๆให้ถ่ายภาพกันเพียบเลย จะเป็นยังไงเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ